สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด อาจารย์โอเล่ยานสัมผัส ทำนายทิศทางการเมืองในอนาคต นายกคนต่อไป ดวงผู้หญิงมาแรง เป็นอีกหนึ่งคนดังที่ไม่ว่าจะทายหรือทำนายอะไร ก็มักจะเป็นกระแสได้เสมอ สำหรับอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส ล่าสุดเจ้าตัวมาร่วมรายการคุยแซบโชว์ ซึ่งมาเปิดในเรื่องราวของชีวิตต้องอยู่กับผีตั้งแต่เด็ก เห็นผีจนเป็นเรื่องปกติ แถมยังเคยโดนล้อว่าเป็นบ้า อีกทั้งยังเตือนวิกฤตการเงินหลังสงกรานต์แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้น และไม่เคยเห็นมาก่อน และเร็วๆนี้จะมีข่าวดาราโดนโกงครั้งใหญ่ ซึ่งคำถามที่น่าสนใจ พิธีกรได้ถามว่า ดวงการเมืองจากนี้จะเป็นยังไง อาจารย์โอเล่ตอบว่า ดวงการเมืองเป็นอะไรที่เหมือนเศรษฐกิจ เหมือนกันนะ เป็นอะไรที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน ไม่เคยพบกันมาก่อน ขอใช้คำว่า ปฏิวัติระบบการเมืองไปในทิศทางที่พัฒนาขึ้น ขอใช้คำว่าสิ่งใหม่ๆ ในเรื่องของการรับรู้ข่าวสารทางด้านการเมืองก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราจะเข้าถึงการเมืองได้มากขึ้น เอาง่ายๆ หลังเลือกตั้งเป็นต้นไปก็แล้วกัน คนที่จะขึ้นเป็นนายกใหม่ ลักษณะเป็นยังไง อาจารย์โอเล่ตอบว่าส่วนตัวแล้วกัน พิธีกรก็ถามว่า ผู้ชายหรือผู้หญิง อาจารย์โอเล่ตอบว่า ถ้าเป็นกลางเนาะ ก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนนั่นแหละ แต่ถ้าผมอ้างอิงโหราศาสตร์นะ ปีขานปีที่แล้ว ผู้หญิงน่ะโดดเด่นมากในแวดวงการเมือง พอมาเป็นปีกระต่ายยังต้องเป็นความอ่อนหวาน ความน่ารักอีก ขอใช้เป็นพลังแห่งความอ่อนไหวก็แล้วกัน แต่หนักแน่นโดดเด่น เหมือนดวงจันทร์ ถ้าจะเปรียบเปรยก็คือ ผู้หญิงจะโดดเด่นในปี หกห้า ปี หกหก ที่ผู้หญิงจะเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการเมือง ความคืบหน้าผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรคใหม่ร้ายกว่าโควิด นอสตราดามุสเมืองไทย สิ้นสุดการรอคอยการทำนายดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักทำนายเรื่องร้ายชื่อดัง โหนโสรจะนวลอยู่ หรือที่คุ้นชื่อกันในนาม นอสตราดามุสเมืองไทย ก่อนหน้านี้ได้ทำนายดวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีเสือไฟสุดสะพรึงไว้ว่า โควิดระบาดหนัก ค้นพบการรักษา แต่ไม่ทันท่วงที ภาวะเศรษฐกิจ คนจนยิ่งจนลง โอกาสฟื้นตัวแทบไม่เห็น นอกจากนี้ นอสตราดามุสเมืองไทย กล่าวต่ออีกว่า จับตาสถานการณ์โลก แถบรัสเซีย สหรัฐ จะเป็นสงครามใช้อาวุธที่มีอยู่ ข่มขู่กันอยู่ตลอดเวลา ทำให้หลายๆประเทศ แย่ไปด้วย โดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจ แม่นยิ่งกว่าตาเห็น ล่าสุดนอสตราดามุสเมืองไทย พูดผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กที่แรกพร้อมคำทำนาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สุดอาถรรพ์โควิดการเมืองปีเถาะ นายกรัฐมนตรีคนใหม่ ภัยพิบัติเศรษฐกิจต้องเตือน ดวงโควิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอสตราดามุสกล่าวว่า ไม่ควรประมาท เพราะเห็นว่าสถานการณ์เบาลงไปแล้ว แต่จะกลับมาใหม่ เป็นสายพันธุ์ใหม่ อาการจะแตกต่างออกไป ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะกลับมาในลักษณะที่เกิดจากในต่างประเทศก่อน เข้ามาในประเทศไทย และเริ่มระบาดในประเทศเราประมาณช่วงกุมภาพันธ์มีนาคม น่าจะมาจากอากาศ มากกว่าการติดต่อผ่านบุคคลต่อบุคคล ผมเคยทำนายไว้ว่า จะมีโควิดจะกลายพันธุ์สายพันธุ์ คนจะติดภายในหนึ่งวันแล้วเสียชีวิต ซึ่งสายพันธุ์ใหม่ที่ว่านี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ แต่เป็นบางคนที่ร่างกายไม่แข็งแรง แต่มันเป็นเชื้อที่เราเคยเจอเคยพบมาก่อน ก็สามารถหาหนทางแก้ไขมาตลอด เราอาจจะรอดพ้นตรงนี้ได้ง่าย ความคืบหน้าล่าสุด หมอปลายพายกระซิบ ได้ออกมาทำนายไว้ดังนี้ครับ คนแดนไกลว่าอย่างไร หมอปลายตอบว่า แฮปปี้หมด จูบปากกันดูดดื่ม นักการเมืองท่านยมแบ่งเป็นสองกลุ่ม ไม่ได้แบ่งว่าเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาล เป็นแค่ยุคเก่ากับยุคใหม่ ยุคเก่าก็ยังอยู่ แต่แฮปปี้ แต่ยุคใหม่นี่น่ะ คือกลุ่มที่ไม่เข้าใจ แต่ถึงเวลาวัยรุ่น ก็ไม่มีสิทธิ์มีเสียงที่จะได้เลือกอยู่ดี คือยังไม่เห็นภาพตัวเองที่เป็นพระที่จะได้บินกลับมาแล้วจะมาเลือกตั้ง วงเล็บ จินตนาการให้ชัดเจนอีกหน่อย ท่านยมกระซิบไหมว่า ภาพที่เห็นบทสนทนาเป็นอย่างไร อันนี้คงพูดไม่ได้ค่ะ ผู้ใหญ่ท่านคงรู้ว่า ถ้าเราพูดอะไรออกไป คงจะโดนจับ วงเล็บ แต่ท่านพูด ท่านพูด วงเล็บ ย้ำอีกที พฤษภาคมใช่ไหม happy ending ทุกคน แล้วดูว่าเรานั้นจะทำอย่างไร จริงๆ เราคนไทยน่ะ วางแผนเลย จะหากินกันยังไง พรรคไหนอยากหาเสียงเอาเลยค่ะ เรื่องของการศึกษาปูพรม เรื่องการศึกษาเป็นหลัก ภาษาอังกฤษ รัสเซีย จีน เอาให้ครบ ประเทศมหาอำนาจ ภาษาฮินดี ต้องมี ต้องพูดให้ได้ ไม่ว่าเราจะเรียนเกรดไหน ก็ไม่ต้องแคร์ เราพูดภาษาได้ เราหากินได้ เราจะอยู่รอด ประเด็นถัดมา ประเทศเล็กลง เศรษฐกิจดี เห็นได้ชัด มองเห็นต่างชาติยั่วเยี้ย เยอะแยะ ดูเป็นประเทศเศรษฐกิจดี มีหลายชาติ หลายภาษา mix กันอยู่ในเมืองไทย freedom มาก เรามองสมัยก่อน อเมริกาเป็นแบบนั้น เราอาจจะไม่ต่างกัน เพียงแต่ว่าประเทศเรามันเล็ก เลยมองเห็นความแออัดค่ะ ประเด็นถัดมาเศรษฐกิจดีใช่ไหม หมอปลายตอบว่า อสังหาจะดี โรงแรมท่องเที่ยวดี การศึกษาดี มองถึงการศึกษาปัจจุบัน อาชีวะ แย่แล้ว แต่ต่อไปน่ะ อาชีวะจะกลับมารุ่งเรือง วงเล็บ มีข้อแม้ไหมคะ จะเอาคนต่างประเทศกลับมา มีค่ะ มีทั้งทุนทั้งอะไรพอสมควร แต่ถามว่าใจน่ะไม่อยากให้กลับ ไม่อยากให้กลับมาเพราะว่าคำว่า happy ending อาจจะ ending แค่ period ใด period หนึ่ง คำถามถัดมาเงื่อนไขคนต่างแดนกลับมา วงเล็บ ถ้าเป็นเงื่อนไข คนแดนไกลกลับมาแล้ว จะออกไปอีกไหม หรือยังไงก็ไม่รู้ อาจจะกลับไปเพิ่มอีกคนหนึ่งก็ได้ วงเล็บพยักหน้า ความคืบหน้า จับตาอีกเจ็ดเดือนเกิดภัยธรณีพิบัติ คำทำนายอาจารย์โอเล่ อีกเจ็ดเดือนจะเกิดภัยธรณีพิบัติ หลังคำทำนายบุคคลสำคัญเป็นจริง ย้อนคำทำนายอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัส หลังเคยพยากรณ์ว่าจะมีบุคคลสำคัญระดับโลกจากไปถึงสามคน พร้อมเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสน จากกรณีคำทำนายของอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัส นักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดัง ที่ก่อนหน้านี้ออกมาพยากรณ์ว่าจะมีบุคคลสำคัญระดับโลกจากไปในช่วงเดือนสิงหาคม ก่อนต่อมาหลังจากเดือนสิงหาคมได้ไม่นาน ก็เกิดข่าวร้าย สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง สวรรคตด้วยพระชนมายุ เก้าสิบหก พรรษา โดยเพิ่งทรงเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีในพระราชบัลลังก์ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยหนึ่งในคำพยากรณ์ที่หลายคนจับตามองก็คือ อีกเจ็ดเดือนข้างหน้าประมาณเดือนมีนาคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น จะเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสน เทียบเท่าสึนามิญี่ปุ่น สึนามิภูเก็ต อย่างที่อาจารย์โอเล่ได้พยากรณ์ไว้หรือไม่ และผู้มีชื่อเสียงระดับโลกอีกสองคนจะเป็นใครที่จะจากไป ซึ่งเรื่องนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและวิจารณญาณของแต่ละท่านด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ช็อก เลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอปลายชี้ไทยมีนายกสองคน ย้ำหลังสงกรานต์สยอง หมอปลายพรายกระซิบ เผยดวงการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผ็ดร้อน เลือกตั้งใหม่ไม่เห็นท่านยมกระซิบ เห็นภาพการพูดคุยที่ลงตัวสองฝั่ง ฝ่ายค้านและรัฐบาล และจับมือร่วมกัน ร่วมมือร่วมใจของคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งสองคน พิธีกรถามย้ำ บทสนทนาคืออะไร เล่าได้ไหม หากย้อนกลับไปดูบทสัมภาษณ์ก่อนๆ หลวงพี่ปายกับไทยรัฐทอล์กจะไม่เคยทักข้อมูลเยอะมากเท่านี้มาก่อน วงเล็บ ถึงแม้ว่าจะมั่นใจในการทำนาย แต่ทุกครั้งก็ยังมีความกังวลใจเมื่อบทสัมภาษณ์ออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง ยิ่งหนึ่งปีให้หลังมีภาพลักษณ์เป็นภิกษุณี ก็อาจจะมีความไม่เหมาะสมอยู่บ้าง แต่ครั้งนี้หลวงพี่ปายให้รายการมาที่บ้านอีกครั้ง ขอย้ำว่าบทสัมภาษณ์นี้เราคุยกันเมื่อ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยหลวงพี่กล่าวว่าอย่างไรก็ตามครั้งนี้ต้องพูด ดวงการเมืองจากนี้จนถึงพฤษภาคม หลังสงกรานต์จะเป็นอย่างไร ใครขึ้นแท่นว่าที่นายกคนใหม่ มีเลือกตั้งปี หกหก หรือไม่ คนแดนไกลได้กลับบ้านไหม โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน เริ่มจากพิธีกรให้หลวงพี่เชิญท่านยมเข้ารายการด้วย เลือกตั้งใหม่มีนายกรัฐมนตรีสองคน หลังสงกรานต์หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น ขอชี้แจงก่อนว่าใช้คนละศาสตร์ไม่ได้เรียนโหราศาสตร์ เพราะฉะนั้นน่ะ การเปลี่ยนดวงของทางหลวงพี่จะเปลี่ยนในวันที่ สิบห้า มีนาคม แล้วก็เปลี่ยนมาแล้วรอบหนึ่ง ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ รู้สึกว่าจะมีการตัดสินใจใหญ่ในช่วงนั้น จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ยุบสภาเหรอ ไม่แน่ใจ แต่มีการตัดสินใจอย่างใหญ่หลวงของใครคนใดคนหนึ่ง ของประเทศไทยทั้งหมด ว่าเขาจะทำยังไง ขอหยิบพวยวันเกิดของแต่ละคน เมื่อวานวงเล็บยี่สิบสองกุมภาพันธ์เป็นการตัดสินใจใหญ่ ไม่มีไม่มี ถามว่าแล้วเห็นได้อย่างไร ก็ท่านยมค่ะ ท่านบอกว่าเมื่อวานน่าจะไฟนอลแล้ว จะอยู่หรือจะไปจะทำอย่างไรกันแน่ ที่ประกาศไว้อาจจะเป็นแค่พูดให้ดีใจ แต่คนที่ทำให้สนใจน่ะ จะบอกเลยว่าปีนี้คนที่เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดมีอิทธิพลต่อประเทศชาติมาก วันที่ยี่สิบเอ็ดคุณอุ๊งอิ๊ง แล้วก็คุณประยุทธ์ ซึ่งเป็นสองขั้วอำนาจที่ใหญ่มากๆ มีอีกคนคือสิบเอ็ด คุณประวิตร แต่สิบเอ็ดน่ะ นี่ตัดไปก่อนนะ ท่านยมบอกว่า ยี่สิบเอ็ดเนี่ยจะมีเรื่องของชื่อเสียงที่โด่งดัง แต่ขึ้นอยู่กับชะตาของแต่ละคน ใครจะอยู่ใครจะไป แต่ขึ้นทั้งคู่นะ